แต่หัวเบ้อเร่อเลยนะ
หัวเบ้อเร่อเลยเหรอ
หัวใหญ่เท่าต้นไม้นั้นอะ
ไหนต้นไม้นั่นนะ ปลาปลาเล็กมันตกไม่เป็น อุ้ยอ้วนปักเลยเอาเลยนะเรียบร้อยอุ้ย ลงน้ำแล้วกัดเลยนะ โอ้ยเอาดิโอ้เดี๋ยว เอาดิไม่วิ่งแล้วเอาเลยเออ เป็นเกียรติได้ไปกับโปรด้วยนี่โปรกอล์ฟที่เขาล่ำลือมาครับ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆสายสเตเลเลปลาคลองทุกท่านมึนๆนะเป็นเกียรติได้มาร่วมทริปกับ เอฟ เอส เอฟ อาร์ ลัวนะครับเป็นเป็นชื่อเหยื่อนะเนี่ย นี่นะซื้อได้นะครับตาม Lazada เอนะโปรเบียร์
นัด นัดกันไว้นานมากครับกว่าจะได้เจอกันอีกแล้ว
โอ้นี่มันก็แบบว่าแบบมาฟุกๆนะ
ตาลครับ
ตาลนะนะตาลนะ ยังไม่ยังไม่เคยเห็นให้เป็นนัตตาลกันนะ เดี๋ยวจะได้ปลาเป็นโปรเลย นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยผม คนเนี้ยผมติดตามมานานมากเลยเพราะว่านะเจมหมดของ นี่นะเจปลาใหญ่ <laughs> เฮ้ยนี่นะตัวสูงหรือตัวเตี้ยเนี่ย
ใหญ่ใหญ่จริงนะปลาวันเนี้ย
ใหญ่ใหญ่อะไรใหญ่อะไร <laughs> ปลาปลาที่ได้เมื่อเช้าไม่นับนะ
โอ้โหบางไม่นับด้วยเหรอบางไม่ใช่
เริ่มต้นคลองใหม่พร้อมกัน
เริ่มต้นผมฝากด้วยครับ
แล้วก็ Street Fishing
ถูกต้องครับ
นะไปเข้าไปติดตามได้นะเดี๋ยวผมแปะไว้ตรงนี้นะเนี่ยนะเหลืองๆนะจะมีหัวเล็กๆตรงเนี้ยเสียงไหมเนี่ย
มันมันอยู่ตรงนี้มันอยู่นี่
เอาอยู่ <laughs> ไปเราดูกัน
<laughs> มันย้ายตำแหน่ง
สิบโมงยี่สิบเก้านาทีค่อนข้างมีเมฆฝนปกคลุมนะครับก็น่าจะถือว่าเป็นเรื่องโชคดีนะเพราะว่าหลังจะไม่ไหม้ <laughs> คลองนี้ชื่อว่าอะไรนะเบียร์จุดที่ผมลงอ่ะมันเป็นจุดก้ำกึ่งนะครับเข้าเข้ามาในหมู่บ้านนักกีฬานะครับแล้วลงที่คลองตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเดินขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นคลองบ้านม้าเออบ้านม้ามีหลายหลายหลายม้านะม้าเยอะประเทศไทยม้าเยอะ <laughs> หมู่บ้านนักกีฬาข้างสนามกอล์ฟยูนิโก้อืมชัดไหม search เอานะครับหมู่บ้านนักกีฬาสนามกอล์ฟยูนิโก้อ่ะประมาณนั้น อุปกรณ์นะครับเหมือนเดิม <laughs> คนเข้ามาใหม่ก็ลองย้อนดูนะครับในคลิปที่ผ่านๆมานะครับวันนี้ก็มากับบายาอิโต้นะอืมสีนี่สีอะไรวะเนี่ย อืมจะสีขาวก็ไม่ขาวเทาก็ไม่เทานะเอาแบบกลางๆนี่แหละนะครับเดี๋ยวใช้ไปก่อนมาเริ่มเลยนะครับเซตเบรก นะกับคลองใหม่ตื่นเต้นเสมอ นะตีไล่สายก่อนนะ ปรับหน่วงนะครับเลขสามนะครับหนึ่ง สองสามอืม นะทักทายกันมา มานานแล้วนะเออว่าจะออกว่าจะออกนะครับ เพราะว่าทีมงานนี้เขาจะไปไปที่ใหม่ๆนะครับ <laughs> ถ้าผมออกเองก็หลังบ้านแหละอืม <laughs> เพราะว่าแบบ อืม ไปคนเดียวก็ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากไปนะ เพราะว่ามันก็อันตรายเหมือนกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวหาตัวก่อนนะ หาตัวแรกให้เจอ โอ้ยโดนแล้วนะ โอ้โหไม่ปลาตกง่ายจังอ่ะ <laughs> โอ้เบียร์ แล้วจะเชื่อใครเลยทีเนี้ย
อ่ะ
เอ๋แล้วเบียร์รู้ยังโอ้นอนได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> นี่นะความสนุกของการมามาเป็นกลุ่มนะครับ
ควรจะรอดควรจะรอด
อ้าวหลุดไปแล้วนะ อ่ะนะครับเล็กเกินนะครับเดี๋ยวหาไซส์เบียร์รอดแล้ว <laughs> นี่นะยังไม่ได้ยังไม่ได้คัดเลยนะโอ้โหนี่คอกเดียวกันเลยนะเนี่ย
ห้องเดียวกันเลย
เฮ้ยรอดแล้วล่ะ
รอดแล้ว
โอ้สบายแล้ว อ่ะ โอเคเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในนะสวัสดีครับ
ครับ
เอานี่เอานี่เดินมาดูปลาเหรอเนี่ย นี่ก๊อฟ รอดแล้วถ้าว่าเป็นหมายเดิมๆเราก็จะรู้แล้วไอ้ตรงนี้แม่งไม่ค่อยกินหรอกอะไรเงี้ย เออ แต่เวลามันเป็นหมายใหม่ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจิ้มตรงนี้ก็น่าจิ้ม นะ มันประมาณนี้นะครับเห็นไหมอย่างพุ่มนู้นนะเห็นไหม อืมมันก็น่ามีนะ อืมแต่น้ำไหลแรงนะครับตรงนี้ โอ้น้ำไหลแรงนะ มันมาบีบนะคลองตรงนี้บีบ อืม โอ้ สวยนะน่าลุ้นนะครับความหลากหลายของของช่องที่เราตีมันเยอะ นะต้องใช้แบบ ต้องใช้เทคนิคต้องใช้ท่าหลากหลาย นะครับ ถ้าว่าเราทำได้นะ เออถ้าทำไม่ได้นี่ถ้าหมายแบบนี้นี่จบเลยนะ อืม <laughs> เดินดูอย่างเดียว ยังเลยอ่ะ ปลาอยู่ข้างหน้าหมดแล้วมั้ง ไม่บอกไม่โดนแม่งเอาเลยนะเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยแม่งใจแม่งของจริงว่ะ เฮ้ย
มีไซส์ด้วย
ใจดีด้วยโอ้ยแม่งอยู่ยันน้ำตื้นเลยนะ
นอนน้ำตื้นเฉยเลยอู้
เอออุ้ยใจดีด้วยนะ
บังรู้ยังรู้ยัง
<laughs> เอออะไรเจไม่ตกจ้ะ
ใช่เราตกแต่ปลาไซส์ใหญ่อ่ะ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแบบเงี่ยงเพดานนิดนึงเลยอะ
เฮ้ยโอ้โหแม่งขึ้นยังน้ำตื้นเลยนะแล้วตะเกียบผมก็ตีนะแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปน้ำตื้นนะ
Very good
เฮ้ยนอนหมกอยู่ในเลน <laughs> ที่โอ้โหแค่นี้แม่งได้ดูดิดูดิเท่านิ้วโป้งตัวเองเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้สุดยอด แต่ถ้าเราตีได้เข้าถึงก็คือทีนี้ก็รอรอลุ้นนะครับรอลุ้นดวงว่าเราจะเจอตัว หรือไม่เจอตัวตัวเล็กตัวใหญ่อันนั้นก็ต้องลุ้นกัน ที่สำคัญคือได้ออก นะครับได้ออกได้ตกได้ลุ้นอืมนี่แหละนะครับเสน่ห์ของ street fishing ดูดิ <laughs> นี่ไม่ได้มองด้วยนะ สู้เจไม่ทันว่ะ เจแม่งเล็กกว่าว่ะเกี้ย
ผมเดินข้ามปลามา
โอ้ปลาปลาเล็กบางตัวไม่เป็น โอ้นี่ไม่ได้กดตอนกัดนะ
ตัวนี้ปะบังไม่ได้วัดด้วยอ่ะ
นี่มันอยู่ใน อยู่ในเลน
ไซส์สวยด้วย
โอ้ยมันดาวอยู่แล้วบางบางตกปลาเล็กไม่เป็นเจม
โดนตีนแล้วเว้ย
เจม เจมเจมปลดปลาให้บังไง เพราะว่าเจมหมันสุดอย่างเงี้ยใช่ปะ ทั้งสามตัวนะ
บังเอาอีกแล้วตัวที่สอง
ปลาใหญ่ด้วยนะเฮ้ยตัวปลาใหญ่ก็ปลาใหญ่เจมนี่ตัวเท่านี้ปะน่าใหญ่กว่าที่เจมได้ตัวนั้นนะ
เอ้ยตัวที่สามใช่ไหม ทำไมกูโดนวะ มาเลย
เฮ้ยกัดแล้ว
โอ
เรียบร้อย
้ ย
โอ้โหแรงไป
เอาบังไม่ถ่ายรูปเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องบางปลาเยอะแล้วบางไม่ค่อยถ่ายรูปเท่าไหร่หรอก
เฮ้ยกูจะรอด
อ่าตัวนี้เก็บนะครับสามแต้มนะ อ่านี่ตัวที่ไหนอะ
อ่าสองแต้ม
สองแต้มนะ นี่นะสิวสิวตาหวานนะหาซื้อได้ตาม Lazada นะใช่ไหม
นะครับ Shopee ครับ Shopee Lazada มันได้ยาว
Shopee อ๋อแต่มันผอมแต่ยาว
ใช่ครับ
นี่นะไปหาได้นะ S F S F R รัว
คุณครับบัง
ตอนนี้อัปเดตได้เจมมีแต้มแล้ว โอ้ยจริงไหมเนี่ย โอ้โหแม่งสุดอะห้าแต้มนะเบียร์แต้มละสองนะตาลได้แต้มละ โบเหรอ โอ้นะตาลนะโบนะตีไปติดขาดติดขาดอยู่ไงนะปลาก็ไม่เอา <laughs> โอ้เจ็บปลาใหญ่ นี่นะนั่งดูจากคุยกันอยู่นะ เจลังบ่นอยู่นะปลาใหญ่ไม่กัดอุ้ยใหญ่ป่ะ <laughs> เจ อุ้ยมีครึ่งโลเนี่ยตัวเนี้ย ก็ตีย้ำย้ำอยู่ที่เดิมนะแล้วเจนี้เจนี้มีแล้วนะ แสดงว่ามันมีนะครับแต่มันหมกนะ
มันหมก
อุ้ยอ้วนปักเลย <laughs> อุ้ยนี่ครึ่งโลได้นะเออ
หมกอยู่ข้างเสา ผมเคยเจออย่างเงี้ยอ้วนๆอย่างเงี้ยมันกินปลาไหลเข้าไป
โอ้ สมนะ
เนี่ยโคนเสาเนี่ยไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรงสีขาวๆเนี่ย
อ่ะ
น่ะแทงเข้าไป
ก็ตีย้ำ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 แต่ที่แรกมันก็ไม่เอานะ
เออ ไม่เอาไปสูตรละ รอดแล้ว
เจปลาใหญ่ เที่ยงเก้านาทีฝนลงนะนี้ก็มาแอบอยู่ใต้สะพานบ้านม้านะครับก็เดี๋ยวหาสักพักหนึ่งนะครับก็อาจจะเดี๋ยวไปพักกินอะไรกันสักแป๊บหนึ่งนะตอนนี้หลบฝนใต้สะพานนี่นะตาลรอดแล้ว นะตั้งแต่เช้ามานะครับตั้งแต่เราออกตัวมานี่คือได้ตัวแรกนะ ตัวแรกนี่ก็สุดยอดเลยนะคือถ้ามองใกล้ๆนี่ผมบังว่าแม่งมันไม่ครึ่งโลกว่านะ เออมองไกลๆนะไงปลาอยู่ไหนสบายใจนะ
สบายใจนะครับบัง
วันนี้ไม่โดนปลากระยินนะ
ไม่โดนแล้ว ไม่โดนบังแล้ว
ตาลบอกว่ายังไม่ได้ปลานี่บังไม่ตกเลยนะคือแบบว่าจะให้ให้ตาลรอดก่อนนะ กินแลคตาซอยมันจะไม่ค่อยปวดท้องนะอืมถ้าคนลองสังเกตนะอืมอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกันนะอืม <laughs> อันนี้เล่าให้ฟัง <laughs> มันร้อนอืมตอนนี้รอดแล้วอ่ะอืมได้ปลาใหญ่ด้วยอืมยืนดูนะก๊อฟตกให้ได้ปลาใหญ่ก็ได้มั้ง หยุดระวังรถไฟ นะ นี่เรามา อยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ย นะเนี่ยมองไปข้างหน้านี่เป็นคลองตันนะครับหน้ารามนะ เห็นไหมอันเนี้ยมันเป็นทางรถไฟแล้วนะโอ้ไม่เคยมาเลยนะนี่ครั้งแรกเลยนะมานี่นะครับเดินข้ามทางรถไฟก็มองซ้ายมองขวาด้วยนะ อืม นะนี่เป็นบ้านมานะน่าจะเป็นบ้านมาล่างนะ เอา แล้วแอบกู้รอบเขาทำไมเนี่ย <laughs> ใต้สะพานนี้นะ เห็นไหมสาย street นี่แบบดูเด็ หลากหลายไหม นะ ถ้าใต้อย่างนี้คือเราต้องใช้ fishing นะครับ นะ fishing นะครับนี่นะอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ก็โลแบบ เนี่ยแคบๆใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับมันอยู่นะ อืม ไอ้เหี้ยมีเรือ <laughs> อะไรกันนะ อ่าแล้วอย่างนู่นนะให้ข้ามฝั่งนู่นเลยนะครับเห็นข้างหน้าไหมฮะ มีรอบอันใหญ่นะ อ่าถ้าอย่างเนี้ยถ้าเราจะไซส์ก็ได้นะเพราะว่ามีพื้นที่ นะครับ side cast ซ้ายขวาก็ได้นะครับ ข้างบนก็ได้นะข้างบนก็ก็โล่งนะครับ แต่ก็ถ้าว่าให้ ให้ง่ายนะครับเป็น flip นี่นะขึ้นตลิ่งฝั่งนู้นเลยนะ ครับ flip นี่จะเป็นท่าที่พุ่งได้แรงนะครับ อืม เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะจะแนะนำนะครับแนะนำนะครับการ flip นะ อุปกรณ์ แบบไหนนะครับ เซต เซตเบรกเซตรอกแบบไหนนะครับถึงจะ ถึงจะ flip ได้มีประสิทธิภาพ นะครับประสิทธิภาพนี่คือเนี่ยอย่างเงี้ยฝั่งนู้นเนี่ยประมาณสักสิบห้าเมตรนะ อืมสิบห้าเมตรได้นะครับกว่าๆด้วย นะข้ามสบายๆนะเดี๋ยวแนะนำทีหลังนะครับวันนี้ตกอย่างเดียวก่อน อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ นี่แทบจะเป็นท่าเทียบเรือนะ ถ้าอย่างเงี้ย side cast ได้นะครับ นะมันจะพุ่งเข้าไปนะแล้วมันมีพุ่มข้างบนด้วย นะครับถ้าว่าเป็นสาย skip นี่ก็หวานเลยนะตีฉลับข้างนอกนะครับเข้าไปข้างใน แต่ของผมคือเป็นเป็นเป็นเหยื่อเท็กซัสนะครับ โอ้โหโคตรสวยอ่ะ นี่ผิวน้ำนี่โคตรงามเลยเนี่ยเนี่ยไปเยอะไป ตะลิ่ง โอ้ตะลิ่งสวยด้วยเนี่ย Fishing นะครับ Fishing ปล่อยให้มันตกข้างในนะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยความหลากหลายนะครับของของสาย street นะ สาย street แบบ street จริงๆอ่ะ <laughs> เออ ต้องแบบมีช่องมีอะไรให้ให้แทงนะครับ เอา ข้างในเหรอ ไป ขยับไปเรื่อยๆนะ ไปโอ้โหเบาะใหญ่ ครับผูกเงื่อนห่วงใยไปใหม่นะครับ โดนสักตัวสองตัวสามตัวเยอะนู่นเยอะนี่ก็ก็ก็ผูกใหม่นะครับ เพราะมันสีนะ อืมช็อกยี่สิบปอนด์นะสีบ่อยๆนี่ก็ไม่ไหวนะ อ่า สีนู่นสีนี่มันรับไม่ไหวนะเดี๋ยวเวลาตอนได้ปลา เดี๋ยวจะไปเสียดายนะโอ้โหแม่งเอ้ยขาดนะไม่น่าน่าต่อใหม่แล้วเกินเนี่ย นะจะไปเสียดายตอนนั้น อ้าวไม่วัดอ่ะ
มันมันไม่กัด
มันกัดวังมั้งเนี่ย ปัง โอ้ยเนี่ยแล้วไอ้พันแบบไอ้น้ำตื้นๆนี้แม่งโผล่จากเลนเลยเนี่ย ฮะ วันนี้แม่งชนเหยื่อบางหลายทีแล้ว ลมตี ดูดิโหแม่งแบบโคตรงามอ่ะ โหแม่งแบบเออเหลือเชื่อเหมือนกันนะไม่มีตัวได้ไงวะ นี่ก็ช่วงบ่ายสองนะครับเดินเข้ามาประมาณสักสามสี่โลได้ <laughs> เออดีหมดทุกอย่างนะน้ำลมอากาศโอ้โหทำลงทำเลสุดยอด
ยกเว้นปลาไม่
อืมแต่แม่งปลาไม่แดก
จังหวัดนนท์ครับปากเกร็ด
ในนนท์ปากเกร็ดคิดดูปากเกร็ดนะไม่ตกว่าจนป๊อกในเมืองคิดดู
ปากเกร็ดแถวนี้มันก็ปากซอยขับมาแป๊บเดียว
อะไรอะ ลงน้ำแล้วกัดเลยนะ โอ้ย <laughs> โหเปลี่ยนเป็นสีดำนะ ฮะ โหไซส์ดีเลยอ่ะ โอ้ยเปลี่ยนเป็นสีดำได้เรื่องเลยอ่ะ นี่เพิ่งเปลี่ยนเป็นสีดำนะได้เรื่องเลย
ไม่รู้
ในรูใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละมันกัดผมไปทีนึงแล้วในรู
โอ้ยโหปลามันตัวใหญ่ตลอดเลยว่ะ
ถ้าในรูอ่ะผมยืนย้ำอยู่
เออ
ชอบบังอ่ะ
ตั้งนานแล้ว
เออ
ตอนเรือมาไงเรือ
เวลาบังไอ้นี่อ่ะ
เออ
เรือวิ่งผ่าน
จะตกยังไงให้ได้ปลาปลาเล็กอ่ะนะก๊อฟ
ก็นะ ต้องตกแบบผมเนี่ยบังแต่มันมันยากนะ
<laughs> ยากเยอะ
เออมันยาก
โอ้ผมกำลังพยายามฝึกอยู่อ่ะจะตกให้ได้ปลาเล็กอ่ะ
เพราะว่าเหยื่อมันใหญ่กว่าปากมันมันมันต้องรอมันขยอกอีก
แต่มันไม่ได้อ่ะ เออ เออผมก็อิจฉาคนตกปลาเล็กเหมือนกันนะ
อีกเยอะ ไปไปใหญ่ตกไงล่ะ
เจมได้ เยอะก็ไม่มีประโยชน์หรอกปลามเล็ก <laughs> เออสามตัวรวมกันยังไม่เข้าปากปลาบังได้อะ <laughs> โอ้ย อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวย้อนกลับละ จอดนะแวะนะเห็นปลาขึ้นนะ นะตาลนะปลากัดแล้วนะ
เอาไหม
เฮ้ยอยู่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 
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เอาดิเอาดิมันตะกี้มันกระตึกแล้วเอาดิโอ้เดี๋ยว เอาดิไม่วิ่งแล้วเอาเลยเออโอ้เข้ารูไปแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ ย ติดไม้ โอ้ไม่เอาทีแรกเลยเกี้ยมันกำลังมุดเข้าไม้เลยอ่ะ
เสียดาย
โอ้โหอ่านะเดี๋ยวไปต่อนะเฮ้ยตกไงว่าปลาเล็กอ่ะเจบอกผมหน่อยดิ ผมนี่งงหมดแล้วเนี่ย
นะ ตกกับไฟใหญ่นะ
อืมนี่นะได้แล้วนะ นี่ไซส์นี้เราก็จะไม่เก็บนะมันเป็นแบบ
ไม่เก็บปล่อย
โอ้เกินอ่ะ ดูดิ อืมช่อนมือช่อนมือไม่ใช่ช่อนศอกนะช่อนมือโอ้ยโอ้ยใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ โอ้แต่แม่งแก้มตอบจริงว่ะ <laughs> เฮ้ยไซส์ได้นะประมาณสองสามขีด เอ
ใช่
อ เอาเบียร์เอาอะไรมาโอ้โห โอ้นะล้วงเข้าไปข้างในนะ แต้มแต้มที่ไหนไม่รู้นะ
เป็นสาวบาง
สามนะโอ้โหวันนี้แม่งเนี่ยเริ่มเย็นเริ่มเอาแล้วนะ
เริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว
เออกัดสายเป๋เลยนะ โอ้เหี้ย เอาเหยื่อไปกินนะดูดิ ไอ้ที่เกี่ยวอยู่บนต้นไทรนะ น่าจะตัวไม่ใหญ่นะครับกัดเหยื่อได้นะกัดหางเหยื่อ เต็มๆนะไม่เข้าตะเบ็ด ถ้าปลาไซส์ไม่ใหญ่นี่จะเปลืองเหยื่อมากนะครับ เดี๋ยวกัดหางมั่งกัดอะไรมั่งนะครับมันไม่อมถึงตะเบ็ดนะ เราจะเสียเหยื่อง่ายนะครับข้างนอกดีกว่าอืม ข้างนอกดีกว่านะครับน้ำข้างนอกดีกว่า เหมือนปลาไปอยู่รวมอยู่ข้างนอกนะโอ้ยโดนแล้วนะ นี่นะ ดูดิ ตัวเล็กนะครับ ดูดิ <laughs> บินหล่นไปเลยนะ <laughs> เล็กนะเห็นเลยนะตามมานะ ดูนะมันจะไซส์ประมาณนี้นะครับที่ว่ามันกัดอยู่ตลอดทางเลยนะ อืมเปิดตีมาไม่กัดหรอกนะเวลาปิดกล้องปุ๊บกัดนะครับ นี่ถ้างี้นะโอ้โหนี่ได้ไม่รู้กี่ตัว <laughs> โอ้ นี่ได้เป็นสิบแล้วมึงเนี่ย
หวังจะซื้อให้หนูจะให้คน
อ๋อ
ทุกคนอะไปไกลที่สุด
อ๋อ
แข่งอะเวลาถึง เส้นชัยอะเส้นชัยมันจะมีแบบ
อ่ะ อ่า
มันมีจะมีแบบ
แบบ
ป้ายเขียนด้วย
อ๋อ
น้องพอจะทำเป็นแบบว่า ตรงเนี้ยเป็นป้ายเขียนแล้วจะมีคนอยู่ข้างหน้าถ้าเกิดมีคนอยู่ข้างหน้าไกลแล้วอะ
อ่า
แสดงว่า
ว่า
แสดงว่าถูกถึงเส้นเส้นชัยแล้วเวลาท่อเลย
ของเนี่ยนะ
ใช่ในคลองนี้แหละ
มีปลาบึกด้วยเหรอ
แต่หัวเบลเลอร์เลยนะ
โหเบ้อเร่อเลยเหรอ
หัวใหญ่เท่าต้นไม้นั้นอะ
ไหนต้นไม้นั่นนะ
ใช่
อุ้ย มันอยู่ตรงไหนมันเคยอยู่ตรงไหน
ข้างบนมันก็ยกยกได้อยู่นะตัวใหญ่อยู่นะไป
ยกยอได้ด้วยเหรอ
ได้
อุ้ย
เนื้อเยอะด้วย
จริงเหรอ
น่าจะกินได้หลายคนแหละ
เออ
อยากปะทำปาร์ตี้น่าจะกินคนหนึ่งได้เยอะ
เออ
ฟันใหญ่
ฝันใหญ่เหรอ
ฟันใหญ่เหมือนเหมือนคนเลยอะฟันเท่าคนเลย
อ๋อ
แต่ฟันมันจะยาวแบบแหลมๆเนี้ย
เห็นได้ไงอ่ะ
มันเหมือนเสี้ยมตำอ่ะมันจะเหมือนเสี้ยมตำอ่ะมันจะเป็นแบบยาวๆ
แล้ว แล้วไปเห็นได้ไงอ่ะ
มันจะยาวเหมือนแดคูล่านะเพราะว่าแดคูล่าฟันมันจะคม
อ่า แดคูล่าอีกแล้วเหรอ อ่ะมองไปแล้ว <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยนะพูดไม่ได้หยุดเลย
มาทุกวันเลยนะ
โอ้โหมาทุกวันเลยนะเพราะว่า
เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะแข่งกันระบาย
อ่า ได้ได้
ครับ เต็มเลย
ไปเลยไปไป
ใช่ไหมพี่
อันนี้อันนี้หนักหน่อยนะเอาหนักไปละกันตีง่ายหน่อย
ก่อนกูได้เหยื่อเต็มเลย ได้เหยื่อเต็มเลย
ออกมาจากคลองบ้านม้าแล้วนะครับอันนี้กลับมาแถวหลังบ้านผมแล้วนะครับอีกสัก หนึ่งชั่วโมงน้ำค่อนข้างน้อยนะครับเขียวด้วยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ดีกี้ จะกี้ลงไปกินเลยนะไม่ได้เปิดกล้องนะเวลาเปิดกล้องปุ๊บหลุด <laughs> นี่นะเห็นไหม แทงขึ้นไปลากลงมานะน้ำมันน้อยนะครับน้อยนี่กัดเลย ได้ปลาล่ะบอกแล้วปลาตรงนี้ตกง่าย เออ เรียบร้อยนะ ไปปอกนะเหมือนเดิมนะ น้ำมันน้อยนะน้ำน้อยนี่ปลาโอ้โหค่อนข้างเยอะนะครับ ปลาแบบไซส์แบบปอกๆอ่ะ ไอ้ปลาไซส์นี่ก็ต้องเดินหานะ เดินหาจุดที่มัน ที่มันมีตัว อืมซึ่งเราก็ไม่รู้หรอก อืมก็ตีไปเรื่อยๆ โอ้โห เออแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะเดินไปเรื่อยๆจนเจอ อ่ะ feel มันก็จะประมาณนี้นะครับสาย street นะ ความความเพลินมันคือการเดินนะครับแล้วก็การ การได้เจอเพื่อนเพื่อนๆนะครับสายตกด้วยกัน นะก็จะแบบ หายเหนื่อยอ่ะหายเหนื่อยหายร้อนนะครับ เอาใส่ความสนุกเข้าไปนะครับในการตกนะ มีไซส์ก็เก็บ นะครับ ไม่มีไซส์ก็ปล่อย อ่ะประมาณนี้ อ่ะโดนแล้วนะ ปึ้งโอ้โหเนี่ย <laughs> ดูไซส์เดเห็นไหม ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> เยอะจัดนะ เอออันนี้เดี๋ยวปล่อยนะปล่อยได้นะครับอันนี้ไม่เข้าเบ้านะครับ โอ้ หล่นไปเลยนะไม่เคยเจอกันมาก่อนใช่ปะ
ใช่ ผมก็ติดตามบังใน YouTube อยู่แล้วก็มาเจอบังเนี่ยครับ
อุ้ยยินใจอ่ะนี่ถ้าไม่ติดโควิดขอดูดปากทีนะเนี่ย
เอฟซี เอฟซี นนทบุรีครับ
<laughs> ปากเกร็ดนนทบุรีคิดดูมาอย่างไกลเลยนะก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเจอกันหรอกฝากฝากบอกอะไรใครไหมมือใหม่ๆอ่ะ
ก็มือเนี่ยดูบังครับ แล้วก็อย่าถามนะว่าใช้ยอกอะไรอะไรอะไรเพราะมันดูทุกคลิปเลย
<laughs> กดเข้ามาปุ๊บถามก่อนเลย
ใช่ ดูตอนแรกด้วยดูเปิดคลิปด้วย
นะ
อ่า เปิดคลิปแป๊บเดียว
แล้วจะได้อะไรมากกว่าการตกปลา
ใช่ครับ
นะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลากันก่อนนะ แล้วพบกันใหม่
สวัสดีครับ
นี่ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับ Street Fishing ริมคลองอันนี้นะก๊อฟ
ครับผม
Street Fishing Channel นะเข้าไปติดตามได้นะครับมีช่อง YouTube
ฝากด้วยนะครับ
อันนี้ก็นะเบียร์ Fishing Deluxe
นี่ครับ
ไป ขอบคุณมากทั้งสองคนนี้นะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณบังด้วยแหละที่มีที่สละเวลามาเดินกับพวกผมนะครับผม
โอ้ย โอ้โหจริงๆผมเป็นถือว่าเป็นเกียรติมากเลยนะคือผมตื่นมาเก้าโมงเช้าอ่ะอืม
ปลาเล็กพูดมากไม่ได้ครับ
<laughs> แล้วเรานี้ก็รอดกันทุกคน
รอดครบคนครับผม
นะนะเบียร์นะก๊อฟนะครับแล้วก็นะตาล
รอดครับ
นะครับวันนี้บังก็ต้องขอลาตัวลาไปก่อนนะโอกาสหน้าไปที่ไหนเจอกันใหม่สวัสดีครับ
บ๊ายบาย